สวัสดีค่ะ คลิปนี้ใบมันบ้านนาก็มารีวิวนาข้าวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นี่ก็เข้าในช่วงเทศกาลเก็บเกี่ยวข้าวกันแล้วนะคะ ข้าวของใบมันสุกสวยงามแล้วนะคะ ก็จะเป็นทุ่งรวงทองอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวข้าวกันนะคะ แปลงนาของใบมันก็อย่างที่รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ บางแปลงก็สีเหลืองทองอร่ามสวยงามแล้วนะคะ แต่บางแปลงก็นี่แหละค่ะ ยังมีสีเขียวๆอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ช่วงนี้แดดก็ดีมากแดดจ้านะคะ เดี๋ยวก็จะให้รถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวข้าวแล้วก็เอาไปตากให้แห้งนะคะ แล้วทีนี้ข้าวสารของเราก็จะเต็มเม็ดแล้วก็สวยงามนะคะ คลิปนี้ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับใบมันบ้านนาด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ